พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการเผชิญวิกฤตของภรรยาที่ประเสริฐนะครับ ใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ได้กล่าวว่ากำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอ เธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง สังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับ ภรรยาที่ประเสริฐนี้นอกจากจะเป็นคนที่ฉลาด ลำดับความสำคัญในการทำงานอย่างถูกต้องขยันอดทน แต่ยังมีท่าทีอย่างน้อย สาม ประการในการเผชิญวิกฤตจากพระคัมภีร์ตอนนี้ อันที่หนึ่งครับ เธอเผชิญด้วยกำลังใจที่เข้มแข็ง จากพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ากำลังนะครับ กำลังหมายถึงอะไรครับ ไม่ใช่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงมีกล้าม แต่หมายถึงกำลังด้านจิตใจ แล้วก็ด้านจิตวิญญาณของเธอ แน่นอนว่าผู้หญิงมีกล้ามก็ดูน่าน่ารักดีนะครับ ถ้ามีไม่มากนะครับ ประเภทที่แบบมันอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ นั้นมันมันดูแล้วน่ากลัวนะครับ ไม่รู้ว่ากลายเป็นปูหรือเปล่านะครับ แต่ก็ตามเธอเองนั้นเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยกำลัง แต่กำลังที่นี้เป็นกำลังด้านจิตใจ พระมีบอกว่าเป็นอาภรณ์ของเธอ กำลังเป็นอาภรณ์ของเธอ อาภรณ์หมายถึงว่ายังไงครับ คนอื่นมองเห็นน่ะ ดังนั้นเองวันนี้ถามดูว่าผู้หญิงแต่ละคนเราสวมอาภรณ์แบบไหน กำลังใจของเราเป็นมาจากพระเจ้าหรือไม่ เหมือนสุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบหก บอกว่าเนื้อหนังและใจของข้าพระองค์กำลังวายไป แต่พระเจ้าเป็นกำลังใจของข้าพระองค์ เป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เราเองเหมือนกันต้องเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ครับ ที่เวลาเผชิญวิกฤตการณ์ เผชิญด้วยกำลังใจที่เข้มแข็ง และพระเจ้าทรงเป็นกำลังใจของเราได้ครับ อันที่สองครับ ด้วยการแสดงออกที่งดงาม พระคัมภีร์บอกว่ากำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอหมายความว่าพอเราเจอวิกฤตเธอสง่าผ่าเผย เราเห็นภาพของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่คนที่มีกำลังใจดี หลายคนมีกำลังใจดีแต่ไม่แสดงออกนะครับ เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง ไม่ได้แสดงออกมา แต่คนนี้พร้อมที่จะเผชิญให้กับคนอื่นเห็น คงจำอาบีกายินได้นะครับ อาบีกายินได้ข่าวว่าดาวิดเนี่ยจะทำลายคนในครอบครัวของเธอ เนื่องจากว่านาบาลสามีของเธอไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับ ไปต่อว่าคนของดาวิดเข้า เธอใช้วิธีการสง่างามยังไงครับ เธอได้เตรียมอาหารอย่างดีนะครับ และไปถึงดาวิดก้มกราบลง ความสง่าผ่าเผยของผู้หญิงเนี่ยนะครับ ความงดงามที่แสดงออกมานั้นก็คือความสุภาพครับ ความสุภาพเป็นความสง่างามที่ยอดเยี่ยมมาก ในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่บทที่สามข้อที่สี่บอกว่า แต่จงให้เป็นการประดับกายด้วยภายใน แต่งด้วยเครื่องประดับที่ไม่รู้เสื่อมสลาย คือจิตใจที่สงบและสุภาพ พระเจ้าต้องการให้อาภรณ์ของผู้หญิงคืออะไรครับ อาภรณ์ของผู้หญิงคือ ความสงบและความสุภาพ หลายคนนะฮะหน้าตาดูดีดีแต่งตัวดูดีดีพอโกรธเข้ามาด่าตั้งแต่ญาติโกโหติกาแล้วออกมาด้วยวงวานสัตว์ต่างๆไม่ไหวนะครับถ้าเป็นแบบนั้น อันที่สามนะครับด้วยจิตใจที่ชื่นชมยินดีพระคัมภีร์บอกว่าเธอหัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่จะมาถึงหลายคนมองดูอนาคตแล้วรู้สึกย่ำแย่ขมวดคิ้วกับมันนะครับหลายคนอาจจะเป็นคนกำลังใจดีนะฮะแสดงออกอย่างอย่างงดงามแต่ไม่ค่อยจะยินดีกับมันครับเวลาที่เจอกับ อนาคตที่ย่ำแย่นะครับ เราเองนั้นไม่ได้หมายความว่าเรารอหายนะ ที่จะมาถึงด้วยความยินดีแต่ด้วยความหวังใจ เรารอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความหวังใจเพราะอะไรครับเพราะคนที่อยู่ในพระเจ้าเรามีความหวังใจเสมอและผู้หญิงคนนี้คงเชื่อพระเจ้าดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้ใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงพระเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าทุกข์ร้อนใดๆเลยจงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนของการขอบพระคุณแล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ผู้หญิงคนนี้ชื่นชมยินดีด้วยคำอธิษฐานด้วยการไว้วางใจพระเจ้าขอให้เราเป็นเช่นเดียวกันครับพระเจ้าอวยพรครับ